สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับเป็นข่าวล่าสุดที่คุณแบงค์เลสเตอร์อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นเด็กพิเศษมาตั้งแต่กำเนิดครับที่มีข่าวว่าดื่มแอลกอฮอล์หนึ่งแบนรวดเดียวหมดเนี่ยจะได้เงินรางวัลเนี่ยสามหมื่นบาท และสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตลงครับผมไปฟังคำหนึ่งที่น้องแบงค์เคยโพสต์ไว้นะครับรู้สึกว่าเห็นใจและก็จุกอกโพสต์ไว้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ผมยอมโดนแกล้งผมยอมโดนดูถูกเพื่อแลกกับเงินมาจุนเจือครอบครัวครับเพราะว่าน้องแบงค์เนี่ยต้องทำงานเลี้ยงคุณยายที่ป่วยติดเตียงครับซึ่งอายุของท่านก็มากเลยครับประมาณ แปดสิบ ปี เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่อายุ สอง เดือน น้องแบงค์เลยต้องทำหน้าที่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวครับตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบเลยนะแล้วก็เริ่มดังเนี่ยมีชื่อเสียงจากการขายพวงมาลัยที่มีความสามารถก็คือว่าสามารถร้องเพลงไปด้วยแรปไปด้วยแล้วก็มีช่วงหลังๆครับเริ่มมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยก็จะมีคนจ้างให้มาร่วมทำคอนเทนต์ครับแต่คอนเทนต์ที่ผมดูแล้วเนี่ยลักษณะจะเหมือนเป็นแบบแกล้งกันซะมากกว่าแล้วก็มีเงินค่าตอบแทนไปให้ครับเช่นมีคลิปนึงเนี่ยให้น้องแบงค์กินเจลหล่อลื่นครับแล้วก็จะได้เงินไปด้วยแล้วก็จะมีลักษณะคลิปแบบนี้ครับอีกเยอะแยะเลยที่เป็นข่าวล่าสุดคือมีการว่าจ้างครับให้ดื่มแอลกอฮอล์แต่ผมลองไปค้นข้อมูลแล้วก็ฟังคำสัมภาษณ์เนี่ยจริงๆแล้วการดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้ทำมาหลายวันแล้วโดยเริ่มต้นเนี่ยหากมีการดื่มแอลกอฮอล์หมดแก้วครับแบบเพียวๆจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทแต่ช่วงหลังๆครับมีการเพิ่มเงินรางวัลไปให้แล้วที่ไปฟังมาไม่ใช่ว่าหนึ่งแบรนด์ สามหมื่น บาทครับแต่เป็นหนึ่งแบรนด์ก็คือหนึ่งขวดเนี่ยขวดละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นณวันนี้ครับบอกว่าดื่มไปอย่างน้อยเนี่ยประมาณสามแบรนด์เลยทีเดียวช่วงที่คุณแบงค์ดื่มเหล้าเสร็จเนี่ยประมาณสี่ทุ่มหลังจากนั้นแล้วเนี่ยประมาณตีหนึ่งครับบอกว่ามีอาการปวดหัวอย่างมากเลยทุกคนก็คิดแค่ว่าเมาเลยปล่อยให้นอนไปครับแต่จนประมาณตีสามเนี่ยไปดูอาการแล้วหมดสติเลยรีบนำส่งโรงพยาบาลครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเสียชีวิตลงก็ต้องมีการชันสูตรแล้วก็รอผลต่างๆอีกสักพักครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแบงค์ด้วยครับแล้วการดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณไหนครับถึงจะส่งผลเสียทำให้มีอันตรายถึงชีวิตได้และจะมีอาการแสดงเตือนอะไรมาก่อนไหมถ้าดื่มแบบนี้ดื่มต่อไม่ได้แล้วหรือถ้าใครไปเห็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักเนี่ยมีอาการแบบนี้ไม่ปกติแล้วครับต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยทันทียิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองกันต้องระวังกันด้วยนะครับและจะมีข้อมูลอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบให้ครับผมไปดูข้อมูลผู้เสียชีวิตจากสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์เนี่ยปีหนึ่งไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับพบว่าตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด ถึง สองห้าหกสี่ เนี่ยมีคนเสียชีวิตเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีคนเสียชีวิตเนี่ย สองหมื่น คนต่อปีเป็นผู้ชาย แล้วก็ สองพัน คนต่อปีเป็นผู้หญิงครับแล้วก็ข้อมูลพบว่าจำนวนการเสียชีวิตและอาการป่วยที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นทุกปีอุบัติเหตุและก็การเจ็บป่วยซึ่งการเจ็บป่วยและก็ส่งผลทำให้เสียชีวิตหรือมีโรคเรื้อรังเนี่ยที่พบบ่อยมากที่สุดก็คือโรคพิษสุราแบบเฉียบพลันที่สงสัยว่าคุณแบงค์จะเป็นเนี่ยครับแล้วก็มีโรคหัวใจจากความดันโลหิตสูงเนื่องจากมีการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป โรคตับนะครับ ตับแข็ง หลอดเลือดในสมองตีบ และก็หลอดเลือดสมองแตกด้วย ซึ่งอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตแต่ละปีครับ นั่นหมายความว่าทุก หนึ่งร้อย คนเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์เนี่ยประมาณ สามถึงหก คน ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากแอลกอฮอล์ที่เราดื่มเข้าไปก่อนครับ ที่เรียกว่าเอทานอลครับ จะดูดซึมที่ลำไส้เล็กส่วนต้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะดูดซึมที่กระเพาะอาหารครับ แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้เมาง่ายขึ้นครับ แล้วก็เร่งการดูดซึมเนี่ยก็คือท้องว่างครับ ยังไม่กินอะไรมาก่อนเลย หรือว่าใครสังเกตไหมครับ ถ้ากินขนมหวานร่วมด้วยเนี่ย อันนี้จะทำให้การดูดซึมเนี่ยมีมากขึ้น และการดูดซึมแอลกอฮอล์ครับใช้เวลาไม่นานครับ แค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเอง หลังจากมีการดื่มเข้าไป โดยตับของคนเราเนี่ยครับจะทำหน้าที่หลักในการกำจัดแอลกอฮอล์ที่อยู่ในกระแสเลือด ซึ่งกำจัดได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถูกกำจัดออกไปทางไต ปอด และก็เหงื่อครับ นั่นเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเวลาดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยเวลาหายใจก็จะมีกลิ่นแอลกอฮอล์ และก็เหงื่อครับก็จะมีกลิ่นร่วมด้วย แล้วระดับแอลกอฮอล์ในเลือดประมาณไหนเนี่ยจะส่งผลเสียถึงขนาดเสียชีวิตได้ โดยทั่วไปครับเราจะเริ่มสนุกเนี่ยมีความสุขเนี่ยมีความเคลิ้มครับมีความอยากพูดอยากคุยเนี่ยแอลกอฮอล์อยู่ในช่วงแรกๆครับอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จะขอเตือนนิดนึงนะครับกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยถ้าดื่มแอลกอฮอล์เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วไปขับรถเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแล้วครับ แต่ว่าหากมีการดื่มเพิ่มขึ้นไปอีกครับแอลกอฮอล์สูงขึ้นเนี่ยมากกว่าร้อยขึ้นไปเนี่ยอันนี้เริ่มชัดเจนแล้วครับ เริ่มมีการเดินเซนะครับควบคุมทรงตัวไม่ได้ครับ หรือหากสูงขึ้นไปครับเกิน สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้บางคนน่าจะเคยเป็นแล้วครับ มีคลื่นไส้อาเจียน มีปวดท้อง ถ้าใครดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆจะรู้เลยครับ จะมีคำหนึ่งนะที่เรียกว่าภาพตัด ก็คือนั่งดื่มอยู่ดีๆเนี่ยแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยครับ ส่วนระดับที่เป็นอันตรายเนี่ยก็คือตั้งแต่ สามร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปครับ โดยพบว่าตอนช่วงนี้ครับอาจจะเริ่มมีตัวเย็นนะครับ มีชีพจรเต้นช้าลง หรือว่าหมดสติได้ แต่หากมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมครับ อันนี้เป็นภาวะที่เรียกว่าแอลกอฮอล์เป็นพิษ มีโอกาสหยุดหายใจ และก็เสียชีวิตได้ทันทีครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์ปริมาณที่มากเนี่ยครับ จะไปกดศูนย์ควบคุมการหายใจของสมอง ทำให้สมองเนี่ยหยุดการสั่งเลยครับ ไม่ให้มีการหายใจ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้เสียชีวิต แต่เราก็มีการคำนวณครับ มีการใส่สูตรเนี่ย เราก็จะพอรู้เลยครับว่าถ้าเราดื่มไปปริมาณแบบนี้แบบรวดเร็วเนี่ย ก็จะส่งผลเสียถึงขนาดเสียชีวิตได้ครับ หากดื่มแอลกอฮอล์ประมาณนี้ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยจะสูงประมาณไหน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปดูกันได้ โดยหากจากข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าดื่มไปประมาณ สาม แบนครับ ซึ่งแบนหนึ่งเนี่ยประมาณ สามร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็เป็นเหล้าเนี่ย สี่สิบ ดีกรี โดยเหล้าหนึ่งแบนครับ จะมีแอลกอฮอล์ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กรัม แล้วก็มาคำนวณของคุณแบงค์เนี่ยที่ผมคำนวณนะครับ ก็น้ำหนักตัวของคุณแบงค์เนี่ยน่าจะประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ลองมาคำนวณดูแล้วเนี่ยปริมาณแอลกอฮอล์ที่บอกว่าดื่มเนี่ยประมาณสามแบรนด์เนี่ยอันนี้สูงเกินเกณฑ์ไปมากครับ โดยจากการคำนวณพบว่าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดครับประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมถึง ห้าร้อยสามสิบ มิลลิกรัมเลยครับ โดยระดับแอลกอฮอล์ถ้าอยู่ในเลือดเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเนี่ยสมองจะสั่งการให้มีการหยุดหายใจครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณแบงค์เสียชีวิต แต่ไงก็ตามก็ต้องไปดูสาเหตุอื่นอีกครับ เพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเนี่ยในบางคนเนี่ยหมดสติไปแล้วก็จริง แต่ว่าบางคนจะเห็นว่าเอ้ยเพื่อนหลับอยู่นะครับ รู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดีเมาเยอะไปไปล้วงคอให้อาเจียนเนี่ย อันนี้ก็เป็นอันตรายได้เช่นกันครับ เพราะว่าถ้าไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยไปทำให้เขาอาเจียนครับ พวกอาหารและก็เครื่องดื่มเนี่ยก็สามารถที่จะสำลักไปที่ปอดและทำให้คนไข้เนี่ยเสียชีวิตได้เช่นกัน นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่มากครับก็ทำให้คนไข้น้ำตาลต่ำครับและคนไข้ก็จะซึมลงก็จะเสียชีวิตได้เช่นกันครับเกลือแร่เนี่ยก็จะผิดปกติไปด้วย โดยเฉพาะเกลือแร่ที่เรียกว่าโพแทสเซียมครับทำหน้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบีบตัวของหัวใจครับก็ทำให้ระดับของโพแทสเซียมเนี่ยต่ำลง ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตได้เช่นกัน แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนนี้คอแข็งดื่มเหล้าตั้งเยอะเลยไม่เมา แต่อีกคนนึงเนี่ยโอ้โหดื่มแป๊บเดียวเนี่ยทำไมเมาง่ายจัง โดยปกติเนี่ยการกำจัดแอลกอฮอล์เนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัม แต่คนที่มีการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำครับพบว่าการทำงานของเอนไซม์ที่อยู่ในตับเนี่ย ในการกำจัดแอลกอฮอล์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นครับอาจจะลดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดได้ถึงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่าคนที่ดื่มมานานๆเนี่ยจะมีโอกาสเมาได้ยากกว่าครับแล้วก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่า แล้วก็จะมีคำถามนะครับที่คนไข้บางคนถามว่าแล้วผมต้องดื่มประมาณเท่าไหร่ถึงจะไม่เมาหรือไม่เป็นอันตราย อันนี้ขึ้นอยู่กับหลายสาเหตุครับบอกได้ชัดเจนคงยากเช่น น้ำหนักตัวครับหากน้ำหนักตัวที่มากกว่าเนี่ยก็จะเมาได้ยากมากกว่า ผู้หญิงครับมีการกระจายของแอลกอฮอล์เนี่ยจะมากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะเมาง่ายกว่าผู้ชายครับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มาเป็นเวลานานเนี่ยก็จะเมาได้ยากกว่า นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นอีกครับ เช่น ระยะเวลาในการดื่ม หากดื่มเยอะๆ ดื่มรวดเร็ว อันนี้ก็เมาง่ายกว่าอยู่แล้วละครับ หากท้องว่างเนี่ยก็จะเมาได้ง่ายกว่า หรือบางคนเนี่ยมีการผสมเครื่องดื่มเข้าไปด้วยครับ หรือถ้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่ากินของหวานเนี่ยจะทำให้มีการเมาได้ง่ายกว่าด้วย ในช่วงนี้ก็ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่พอดีคิดว่ามีหลายคนเนี่ยต้องมีการเฉลิมฉลองกันแน่นอนครับ แต่บางครั้งเนี่ยก็จะบอกได้ยากครับว่าแต่ละคนเนี่ยดื่มไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่ วันนี้ผมเลยมีอาการที่แนะนำให้ครับเป็น สี่ อาการเร่งด่วนครับ หากพบใครแล้วเนี่ยสงสัยว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ยมีอาการดังต่อไปนี้เนี่ยต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันทีครับ ข้อแรกครับมีการหายใจและหอบลึกมากกว่าปกติ เนื่องจากเกิดภาวะที่เลือดเป็นกรด คนไข้ก็จะมีการปรับตัวให้หายใจและหอบลึกมากขึ้น
Was Reg here already? I haven't seen him. I haven't seen him.
Can we see if C T's open, please?
ซึ่งถ้าดูจากในคลิปนะครับจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยหายใจเร็ว แล้วก็หายใจค่อนข้างลึกด้วย ลักษณะอาการที่สองครับมีตัวเย็นมากเวลาไปจับแล้วเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกว่าตัวเย็นเฉียบเลยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะสีผิวบริเวณริมฝีปาก แล้วก็ผิวหนังเนี่ยครับมีลักษณะที่สีซีดลงอย่างชัดเจน อันนี้เป็นอาการที่ไม่ปกติแล้วครับ ข้อที่สามครับมีอาการชักเกร็ง และข้อที่สี่คือมีภาวะหยุดหายใจ หากมีการดังต่อไปนี้ที่ผมบอกนะครับ ข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยสงสัยว่าอาจจะมีภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษครับ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยทันทีครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับ คือวิธีการปฐมพยาบาล ผู้ที่สงสัยว่ามีความผิดปกติจากแอลกอฮอล์เนี่ยผมขอแบ่งเป็นสามข้อครับ ข้อที่หนึ่งไม่ต้องล้วงคอให้คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอาเจียนออกมา เพราะว่าการล้วงคอตอนที่เขาไม่ได้สติจะทำให้พวกเศษอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยย้อนกลับขึ้นมาครับ แล้วก็สามารถลงไปที่หลอดลมไปที่ปอด ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ทันที หรือว่าอาจจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อที่ปอด ข้อที่สอง หากพบว่ามีอาการชักแล้วนะครับ อันนี้ห้ามเลยนะ เอาสิ่งแปลกปลอมเนี่ยไปใส่ปากของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นช้อนหรือว่าอะไรก็ตามครับ เพราะว่าสิ่งแปลกปลอมพวกนี้สามารถที่จะหลุดนะ แล้วก็ไปอุดที่ทางเดินหายใจได้ ซึ่งเราก็พบได้บ่อยๆเช่นกัน และข้อที่สาม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญคือ การจัดท่าทางผู้ป่วยก็คือจับผู้ป่วยนอนหงายลงครับ ค่อยๆประคองศีรษะ จับศีรษะของคนไข้นะครับ หันหน้าเนี่ยไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นซ้ายก็ได้หรือว่าทางขวาก็ได้ เพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยไม่ให้ลิ้นเนี่ยไปกดที่หลอดลม คือคนไข้ที่ดื่มหนักมากเนี่ยลิ้นจะมีโอกาสไปกดที่หลอดลม และทำให้คนไข้เนี่ยเสียชีวิตได้เช่นกัน เดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับคลิปนี้สั้นๆครับ โดยข้อหนึ่งก็คือดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแต่พอเหมาะครับพอสังสรรค์ ข้อที่สอง บางคนเนี่ยจะสังเกตว่าหลังจากดื่มแอลกอฮอล์นะตอนเช้าเนี่ยมีอาการ hangover ครับมีอาการเมาค้าง เนื่องจากเป็นภาวะที่ร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วการดื่มน้ำเปล่าทดแทนเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยได้ ข้อที่สามคือเป็นการสังเกตของคนที่ดื่มแอลกอฮอล์หากไปพบเจอใครมีอาการแบบแบบนี้นะครับต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล มีหายใจเร็วและลึก มีตัวเย็นปากม่วง หรือว่ามีอาการชักเกร็งหรือหมดสติ ที่สำคัญคืออย่าเอาอะไรไปใส่ปากคนไข้ครับ คนไข้จะสำลักได้ หรือว่าไม่ต้องอะไรไปล้วงคอให้เขาอาเจียนครับ อันนี้ก็อันตรายเช่นกัน ข้อที่สำคัญที่ผมบอกไปคือว่าการจัดท่าทางครับ จับนอนตะแคงอันนี้ดีที่สุด แล้วก็เรียกรถพยาบาลครับหนึ่งหกหกเก้า คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ท่านหมีขาวด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กดติดตาม หากมีข้อสงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ได้เลยครับ วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ทีนี้ตื่นนะ เมื่อกี้ถ่ายคลิปนอน หึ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  ไง นุ่ม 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 นุ่ม